สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีในทุกๆวันเลยค่ะ รักทุกคนเสมอเลย ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะคะ แล้วก็เติบโตไปด้วยกัน จับมือไปด้วยกัน ไม่ทอดทิ้งกัน ไม่เทกัน <laughs> นั่นเองนะคะ รักเสมอเลยค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ มากับไพ่ออราเคิลทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลย วันนี้ตาจะทำคลิปชีวิตที่มีความสุขของคุณ มาดูกันว่าชีวิตที่มีความสุขของคุณจะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ ใช้ไพ่ออราเคิลกันทั้งหมดเลย ก่อนจะไปเริ่มกันเดี๋ยวตาขออนุญาตนำพี่ไพ่ออกมาก่อน อันดับแรกก็คือว่ามาเริ่มเมาท์มอยใช้ไพ่ tarot กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ ขอดูพลังงานคน Random นี้กันหน่อยค่ะ ว้าว สิ่งที่คนอื่นทำกับคุณคือกรรมของเขาไม่ใช่ของคุณ ถึงเวลาเปลี่ยนจากเหยื่อกลายเป็นราชินี Rebirth อะ ว้าว ไพ่ใบนี้ตารู้สึกว่าคุณมีความสดใสกลับคืนมา คุณเกิดใหม่แล้ว คุณไม่สนใจว่าตัวเองจะอายุเท่าไหร่ แต่คุณจะดูแลร่างกายของตัวเอง จิตใจของตัวเองให้ดีที่สุด แต่ก่อนอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นเหยื่อ คำว่าเหยื่อหมายความว่า ทุกคนน่ะลบ แต่ฉันโดนกระทำ หรือ ฉันรู้สึกว่าชีวิตฉันน่ะจน ฉันไม่สามารถประสบความสำเร็จได้หรอก เงินฉันจะไม่มีมากขึ้นหรอก เพราะ 1 2 3 4 แต่ก่อนคุณอาจจะอยู่ในจุดนั้นมาก่อน ซึ่งตาก็อยู่และเราทุกคนหลายๆคนก็อยู่เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ normally ปกติมากเลย ว่าเราอยู่ในจุดที่ขาดแคลนมาก่อน เพราะว่า ถ้าเราไม่ขาดมาก่อน แล้วเราจะเต็มได้ยังไง ใช่ไหมคะ แต่ตอนเนี้ย คุณ สนใจความรู้สึกของตัวเอง คุณเกิดใหม่เป็นคนที่ มีจิตใจที่ บริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็หยิบยื่นความมีน้ำใจ การให้กับคนอื่นแบบที่ในตัวของคุณเต็มด้วยนะคะ ล้นแล้วด้วย คุณถึงจะให้ได้ ในแบบที่มันไม่ขาด ในแบบที่มันไม่ต้องแบบ ต้องไปขโมย energy ใคร ในแบบที่คุณเติมได้ด้วยตัวเองอะ่ะอันเนี้ยคุณเต็ม ดูบริสุทธิ์ดูผ่องใสมากเลยอะ พลังงานของคุณ โซเฟีย เชื่อมั่นในความรู้ภายในของคุณ เปิดปุ่มแสงสว่างในตัวคุณออก ว้าว คุณทำงานร่วมกับจักรวาล บางคนอาจจะเป็นไปได้ว่าเนี่ย คุณคือแสงสว่าง คุณคือ divine light หมายความว่า แสงศักดิ์สิทธิ์อะอยู่ในตัวคุณ คุณมีความ เป็นการเยียวยา มันปลดล็อกปลดปมอะไรบางอย่าง แล้วบางคนนะคะอาจจะนำความรู้ของตัวเองไปเผยแพร่ให้กับคนอื่นๆด้วยนะ someone ก็คือบางคนนะ ที่ทำบางอย่างร่วมกับจักรวาลก็คือการ บางคนอ่านไพ่ บางคนเป็นโค้ช หรือบางคนสร้างวล็อก หรือไม่ก็สร้างเพจ สร้างโพสต์ก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้คือ Green Tea ไม่ใช่สิ วิพระแม่ธรณี Green Tea คืออะไร หิวแหละ ใช่ Enlightenment ตื่นรู้แล้วเนี่ย Protection สุดยอดเลยอะ ความสมดุลในตัวคุณนี่คือแบบ ปล่อยตัวเองออกจากความเชื่อ ความที่เป็นความกลัวบางอย่าง คุณสามารถ ถ่ายทอดพลังจิต อ๋อ โอเค คุณตอนเนี้ยคุณคือแสงสว่างมากๆ แล้วคุณสามารถที่จะ ใช้พลังงานของคุณในการถ่ายทอดบางอย่างที่เป็นเรื่องราวดีๆให้กับคนอื่นๆ การให้คำปรึกษาจากกับคนอื่น การที่ มองเห็นความกลัวของตัวเอง แล้วก็การที่แบบอารมณ์เหมือนประมาณว่าคิดถึงอนาคต มากเกินไป โดยลืมการที่เราอยู่ตรงนี้อ่ะ แต่ตอนเนี้ย คุณ สร้างสมดุลได้มากขึ้น คุณตื่นรู้ คุณโปรเทคตัวเองจาก สภาพแวดล้อมที่มันไม่ดีได้ ถึงแม้คุณจะนั่งอยู่ตรงนั้น แล้วเป็นแกะดำอยู่ตรงนั้น แต่คุณมีบาเรีย ที่ ไม่ให้พวกแกะขาวเข้ามาเจาะจิตคุณได้แล้วทำให้ วันนั้นไปอ่านโพสต์หนึ่งมา เขาบอกว่า คนเพื่อนอะเพื่อนที่ทำให้คุณรู้สึกกลัว ถ้าเมื่อไหร่ คุณเลิกกลัว คุณจะไม่คบกับคนคนนั้นน่ะ เขาจึงทำให้ คุณกลัวแล้วกดคุณให้ต่ำกว่า อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ตอนเนี้ย คุณเนี่ย เลือกได้คัดได้ไม่สนใจได้ เพราะ ฉันไม่แคร์อะไรที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตของฉันน่ะ อีกใบหนึ่ง โห คุณชำระล้างตัวเองมาละ ไพ่ใบนี้นะคะ คุณเผาทุกสิ่งที่ไม่ดีให้มันตายลง คุณกล้าเผชิญหน้ากับความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงครั้ง ตลอดเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงที่มันเข้ามา คุณรับมือกับมันได้ดี คุณยืดหยุ่นและ flexible นะคะ ได้ดีกับการที่คุณเป็นแบบนี้อยู่ โอเค เก็บ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ เรามาดูกันว่าชีวิตที่มีความสุข ของคุณจะมีอะไรกันบ้างคะ ตาขออนุญาตใช้ไพ่ทาโร่สำหรับนี้นะคะ ฟีดา Soul Lesson Trust ว้าว จักกะรากเลยอะสุดยอดเลยอะรู้จักกะ จักกะ ที่อยู่ในฐานเลยอะ คุณจะเชื่อมั่นและไว้วางใจในตัวเองมากๆ เชื่อในศักยภาพของตัวเองมากๆอะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรต่อไป ชีวิตที่มีความสุขคือ คุณจะฉลองให้กับเรื่องเล็กน้อยเป็น คุณจะรัก สิ่งที่มันดูเหมือนกับคนอื่นไม่สามารถรักได้อะ รักมด <laughs> อย่างนี้ได้ไหม โอ้ตาจะบอกว่าตั้งแต่ตาตื่นรู้อะทุกคน ตาเห็นคุณค่าของ สัตว์มากขึ้น มากๆเลยอะ ยุงมากัดตายังแบบ ไม่กล้าตีอะ หรือแม้กระทั่งแบบเวลาเดินน่ะ แล้วเห็นมดอะไรเงี้ยก็จะเดินข้ามอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ดูนางฟ้าป่ะ ดูอ่อนโยนป่ะ แต่มันเป็นปกติ สำหรับคนที่ตื่นรู้จริงๆอะ แล้วอะค่ะว่า เฮ้ย เราจะไม่เบียดเบียนใครอะ มันเป็นอย่างนั้นอะ คราวนี้จะบอกว่า ความสุขของคุณมันเกิดมาจากการที่คุณรักราก หรือพื้นฐานของตัวเองได้ คุณรักตัวเองเป็น แล้ว ไม่ว่าคุณจะสูงแค่ไหน หมายถึง จะมีอำนาจ จะมีเงินเท่าไหร่ หรือว่ามีตำแหน่งใหญ่โตทำงานระดับไหนเนี่ย อย่าลืมว่าเราทุกคนมีดวงจิตที่เหมือนกัน เพราะว่าเราไป จากโลกนี้เราก็เอาอะไรไปไม่ได้อะ คราวนี้ กำลังจะบอกว่า มันสำคัญมากที่ความสุขของคุณมันไม่ต้อง ฉลองให้กับเรื่องใหญ่อย่างเดียวเสมอไป แต่มันฉลอง เล็กน้อยได้ตลอดอะ เช่นวันนี้คุณ ทำเรื่องนี้ สักอย่างหนึ่งเช่นอ่านหนังสือหน้าหนึ่งอะคุณก็ฉลองได้แล้วนะ ออกไปข้างนอกลมตีหน้าตาก็ขอบคุณตลอดเลยแบบโอ้แบบ มันดีมากเลยออกไป grounding อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ คุณจะมีความสุขไม่ใช่จะมีความสุขคุณมีความสุขตั้งแต่ตอนนี้ไปแล้วอ่ะเพราะคุณ ไม่ลืมดินอ่ะ วันนี้ intuition ตาแบบวิ่งรันไวมากนะคะ ตอนแรกจะพูดเรื่องนี้ไปพูดเรื่องนั้น อ่ะ เรื่องนี้ก็คือว่า ไม่ว่าเราจะดังแค่ไหน หรือมีชื่อเสียงแค่ไหนหรือประสบความสำเร็จแค่ไหนแต่คุณน่ะไม่ลืมรากก็คือคุณไม่ลืมว่าคุณมาจากไหนคุณไม่ลืมว่าคุณเกิดมาจากไหน แล้วนั่นแหละ มันคือสิ่งที่ ไม่ใช่ทุกคน จะเป็นเหมือนคุณได้โอ้ เพราะฉะนั้น ชีวิตที่มีความสุขของคุณ คือการศรัทธาในตัวเอง การมูตัวเองอะ ไม่ใช่ไปศรัทธาข้างนอกนะแต่คุณศรัทธาที่ตัวเอง แล้วเฉลิมฉลองกับเรื่องเล็กน้อยได้ไม่ต้องยิ่งใหญ่ I am เห็นไหม ขนลุกอะ ถึงแม้จะมีความกลัวเกิดขึ้น คุณจะใช้ชีวิตแบบตระหนักรู้และมีสติ คุณรู้ว่าคุณคือใครอ่ะขนลุกอ่ะ โอ้แล้วแบบจากรู้จักกะ ไปคราวจักกะจ้ะแม่ สุดอ่ะ สุด คราวจักระคือตรงนี้นะ ความสุขก็คือแค่นี้เลย แค่คุณรู้ว่าคุณต้องทำภารกิจอะไร หรือคุณรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร คุณรู้ว่าคุณคือใครอ่ะ เนี่ยแหละความสุข คุณมอบความรักให้กับคนอื่นแบบไม่จำกัดได้ เพราะคุณมอบความรักแบบไม่จำกัดให้ตัวเองได้ มันดีมากเลยอ่ะ เชน สุดยอดไหม มิราเคิล โห สุดยอดอ่ะ You are everything ความเชื่อของคุณคือทุกสิ่ง ความสุข ของคุณคือเนี่ย ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดแหละ วันเนี่ย เซลล์ในร่างกายเราก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยว วันนี้เป็นอีกแบบ พรุ่งนี้เป็นอีกแบบ แม้กระทั่งหน้าตาเราอะ ถ้าหลายๆคนตื่นขึ้นมาจริงๆเนี่ย เราก็รู้สึกว่าชีวิตมันมีอะไรมากกว่าการที่แบบเราต้องไปเรียนหนังสือหรือว่าทำงานประจำหรือใดๆอะ หน้าตาคุณจะไม่เหมือนเดิมถ้าคุณเข้าทางจิตวิญญาณ เช่น สิวเริ่มจะไม่มีละ หน้าจะดูผ่องใส ตาจะใสขึ้น ลองสังเกตตัวเองกันดูนะคะ ความสุข ของคุณชีวิตของคุณที่มีความสุขคือ คุณเปลี่ยนตัวเองได้ตลอด แล้วคุณก็รู้สึกถึงปาฏิหาริย์ ได้ในทุกๆวัน ปาฏิหาริย์ ความมหัศจรรย์ เกิดจากการที่คุณ คิด ด้วยตัวของคุณเอง คุณเป็น ผีเสื้อด้วย เป็น คนที่เปลี่ยนแปลงได้อยู่เสมออะ ไม่ว่าอากาศจะเป็นยังไง เหมือนคนที่ ออกกำลังกาย เรื่องของการไอ้นี่ทุกคน คนที่จะประสบความสำเร็จอะ ส่วนใหญ่อะ เขาจะทำเรื่องน่าเบื่อในทุกๆวันใช่ไหม ให้ได้ มันก็เป็นเฉพาะช่วงแรก หมายถึงตอนที่เราปีนอะ มันต้องทำเรื่องน่าเบื่อเช่นอะไร ต้อง เรียนรู้ซ้ำๆ อ่านหนังสือซ้ำๆ พัฒนาซ้ำๆ ฝึกซ้ำๆ อย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับตา อันนี้เขาบอกมานะ หมายถึงว่าช่องหนึ่งเนาะ แต่สำหรับตานะ ตาไม่มีโมเมนต์นั้นเลยว่ะ <laughs> ขอโทษด้วยเพราะ พอฟังเขาอะ ถามว่าเราทำเรื่องน่าเบื่อไหม มันมีเบื่อบ้างไหม เช่นการออกมาอ่านไพ่อะ เบื่อบ้างไหม ตารู้สึกว่า ตาไม่เคยเบื่อกับงานนี้เลยอะพอมาคิดนะคะ เขาบอกว่าเอ้ยคนประสบความสำเร็จแล้วมันต้องทำเรื่องซ้ำๆนะ จนกว่าจะประสบความสำเร็จ เช่น ถ้าสมมุติทำ YouTube แล้วมันไม่มีรายได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องอดทนทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตา จะเรียกว่า โชคดีเหรอ มันน่าจะจับจุดถูกหรือใดๆก็แล้วแต่ something เนี่ยแหละ แต่ก็ช่างมันเถอะตากำลังจะบอกว่า งานเนี้ย ทำให้ตานอยบ้างไหมมี แต่ทำให้ตาอยากจะเลิกไหมไม่ ทำให้ตาเบื่อบ้างไหมไม่ ตารู้สึกว่าไม่เบื่อ ตารู้สึกเพราะว่า อย่างนี้ด้วยมั้งคะทุกคน ตาเรียนรู้ทุกวันเนาะ ทั้งฟังพอดแคสต์ ทั้งอ่านหนังสือในสำหรับส่วนของการเรียนรู้อะนะคะ ตาก็เลยรู้สึกว่าอยากพอไปเรียนรู้มาก็อยากจะมาแชร์อะไรให้กับทุกคนเนาะ มันก็เลยไม่เคยเบื่อ อยากให้ทุกคนได้บางอย่างไปใช้กับชีวิตแล้ว มันอยู่ที่ว่าถึงแม้ตาจะมาพูดใช่ไหม ฝั่งตาพูดได้ แต่ว่าอยู่ที่ว่าแต่ละคนน่ะได้เอาไปใช้ไหม ซึ่งส่วนใหญ่ที่ feedback มาก็แบบ ใช้แล้วมันดีขึ้นจริงๆ เพราะว่าเขาเชื่อด้วยนะคะ แล้วเขาก็ไปทำ ที่ตาบอกไง คนที่พูดอะไม่ค่อยทำ คนที่ทำไม่ค่อยพูด จริงค่ะ คราวนี้ตาไม่เคยเบื่อเลยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาบอกอะอาจจะไม่ตรงกับตา ซึ่งตารู้สึกว่างานนี้มันสนุกแล้วมัน challenge แล้วมีความสุขที่ได้ให้คุณค่ากับใครบางคน ไม่ว่าจะกี่คนตาไม่รู้ แต่ตารู้สึกดีที่ตาได้ทำ นี่คือเหตุผลที่ตาทำ เรามาจับมือไปด้วยกัน หรือการที่ตาดูดวง บางทีตาก็ดูแบบตรงๆ แล้วก็ต้องบอกเขาตลอดว่าต้องขอพูดตรงๆ เพื่อที่จะแบบให้ตัวอัตตาหรืออะไรที่อยู่ในตัวมันกระเด็นออกไปนะอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเช่นนั้นแหละทุกคน มันอาจจะใช้ได้ผลกับใครบางคน แต่สำหรับตาเนี่ย ตาไม่เบื่อเลยนะ ในเรื่องนี้นะคะ โอ้โห โซล่าเพกซัส ของขวัญคือความแข็งแกร่ง หมายเลข1 26 39 และ 11 11 Awakening คุณคือถ้าเปรียบคุณเป็นต้นไม้อะคุณไม่ใช่ต้นอ่อนแล้วนะ สูงได้อีก ใหญ่ได้อีก แต่ ต้องมีเส้นด้วย คุณคือของขวัญที่แข็งแกร่งมากๆที่ลงมาอยู่บนโลกนี้อะ ชีวิตที่มีความสุขของคุณ คือคุณเปลี่ยนแปลงมันได้ตลอดเวลา คุณรู้สึกว่าปัญหาที่คุณเจอ มันคือของขวัญที่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นน่ะ โหแล้วแต่ละใบคือทรงพลัง energy คือแบบ so power แล้วก็ so power นะคะ อีกหนึ่งสำรับค่ะ มาดูกันขนลุกไปหมดอะ ชีวิตที่มีความสุข ของคุณ โอ้โห ฉันชอบพี่ไพ่มาก คือแบบเวลาเอามาใช้กับเรื่องอะไรนี่คือจะแบบ โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะนะทุกคน โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะคืออะไร ตรงประเด็น ชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ทั้งภายในและภายนอก คุณอาจจะเคยคาดหวัง หรือคนอื่นคาดหวังในตัวคุณ คุณจะไม่ได้เป็นแบบนั้นอีกแล้ว เพราะไม่ว่าคนอื่นคาดหวังในตัวเราแล้วเรามากดดันตัวเอง หรือเราคาดหวังในตัวเองมันก็เจ็บพอกัน คุณจะยื่นคอมมิตเมนต์ใหม่กับตัวเอง เอาแบบนี้นะ มาเริ่มกันใหม่นะ ไปด้วยกันนะ หรือถ้าชีวิตที่มีความสุขของหลายๆคนที่รอคู่อยู่ คุณมีคอมมิตเมนต์กับใครบางคนอยู่แล้ว ทุกอย่างอยู่ที่ energy และ timing นะคะ ของเราเท่านั้น ไม่ต้องไปตามหา เดี๋ยวมันมาเอง แล้วถ้าตอนนี้ยังไม่เคยคุยกับตัวเองมากนัก ยังไม่ได้สื่อสารอะไรกับตัวเองมากนัก หรือยังไม่เคลียร์ แล้วยังเก็บไว้ข้างในอยู่ อาจจะลองพูดออกมา แล้วมันจะเบาขึ้น เช่น ถ้าสมมุติ คุณต้องการงาน คุณอาจจะบอกว่า เฮ้ย ฉันปรารถนาได้งานประมาณเนี้ย อยากได้ภายในเดือนเนี้ย เราไปเริ่มเดือนเนี้ย ทริคของตานะ ทริคของตาอันดับแรกคือบนหลวงพ่อโสธรทุกคน <laughs> เราก็เชื่อว่าตัวเองทำได้นะคะ แต่ตอนนั้นนะยังไม่ได้ใช้กฎแรงดึงดูดนะ เพราะว่ายังไม่รู้จักเลยตอนนั้นน่ะนะคะ แต่ว่าเราเชื่อว่าเราทำได้อะมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะคะ เราก็ได้มาจริงๆ คราวนี้ ฉัน เนี่ยที่ตาบอกว่าคือว่าให้บอกไปเลยแบบปรารถนางานประมาณไหน อยู่ใกล้บ้านกี่กิโลประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ทำงานกี่โมงถึงกี่โมง ได้เงินเดือนเท่าไหร่ ว่าไป พูดออกมานะคะ แล้วเดี๋ยวก็ได้มา ทำใจเย็นๆ เราเป็นคนที่ได้งานไปแล้ว เราไม่ใช่คนหางานนะ เอา energy คนที่ได้งานไปแล้วเขา energy แบบไหนนะ เอา energy นั้นมาอยู่ในตัวเรานะคะ คราวนี้ คุณจะแบบสนุกอะ <laughs> play หมายความว่าชีวิตที่มีความสุขของคุณเล่นเป็นหยุดเป็น หาความรู้ ผ่อนคลายกับสถานการณ์บางอย่าง get idea ใครที่เครียด เวลาที่คุณเครียดนะ คุณก็แค่ไปเดิน ไป grounding อะ คุณจะได้ไอเดียกลับมา คุณจะได้ปิ๊งแวบกลับมา จะได้คำตอบกลับมา เนี่ยแหละ ชีวิตที่หยุดเป็นเล่นได้ แพ้เป็นบ้างก็ได้ เป็นเรื่องปกติ ยิ่งแพ้อนาคตยิ่งชนะขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วอย่าลืมใบนี้คือแบบกินอิ่มกินเต็มจ้า สุดยอด เรามาดูไพ่ออราเคิลกันอีกนิดนึงเฉลียวฉลาด ซื่อตรง อาลัยอาวรณ์ ทบทวน โอ้โห ทำไมคุณฉลาดขนาดนี้เนี่ย เฉียบคม ขยายนะคะ โอเค เห็นไหม อุดมสมบูรณ์2ใบ ชีวิตที่มีความสุขของคุณ คุณอาจจะเพิ่มความรู้อะไรบางอย่างมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีบางอารมณ์ที่ คุณอาจจะเป็นคนที่พูดอะไรแล้วแบบ อาจจะไม่เคยจริงจังกับตัวเองมากเท่านี้มาก่อนนะคะ คือถ้าพูดอะไรแล้วจะทำจริงๆนะ จะซื่อสัตย์ซื่อตรงแล้วนะ ถ้าจะให้เวลาตัวเองก่อนแล้วมีใครชวนไปไหนฉันไม่ไปนะ ฉันจะเชื่อแล้วก็เชื่อแล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองเอาตัวเองไว้ก่อน แล้วก็มันอาจจะมีบางอย่างแหละ ที่คุณยังอาลัยอาวรณ์อยู่ในอดีต ซึ่งอย่าลืมว่าวันนี้เราคิดอะไร มันคือพิมพ์เขียวของเราในอนาคต คุณอาจจะพอมีความอาลัยอาวรณ์เกิดขึ้น แล้ว คุณจะคิดทบทวนนะคะ มันไม่ได้เป็นการเศร้านะ แต่มาคิดทบทวนว่าเฮ้ยทำไมเรายังคิดอย่างนี้นะ พอคุณคิดทบทวนเสร็จ คุณก็จะตัดมันได้ง่ายขึ้น ก็คือโฟกัสถูกจุดมากขึ้น เปลี่ยนการโฟกัสเป็นคิดเรื่องอื่น หรือว่าเป็นการเข้าใจและยอมรับว่าเรายังคิดและอาลัยอาวรณ์กับอะไรบางอย่างอยู่ ปรงมันแล้วก็ไปต่อ คราวนี้มันอาจจะเป็นไปได้ว่า ก่อนที่คุณจะมีความสุขอ่ะ คุณจะเจอกับอะไรบางอย่างที่มันเป็น ความเจ็บปวดบางอย่าง ที่มันยังอยู่ในใจคุณและคุณจะได้ปลดล็อก คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยไปบ้าง แต่ ทุกอย่างที่คุณผ่านไปอ่ะ มันเทียบเท่ากับความสุขที่คุณจะได้รับคูณ2ไปเลยค่ะ นี่คือ เนี่ย อุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว ยิ่งคุณเจ็บกับเรื่องอะไร จงบอกตัวเองเสมอว่าคุณจะยิ่งสมบูรณ์กับชีวิตของคุณมากขึ้น คุณจะยิ่งอุดมสมบูรณ์กับชีวิตของคุณมากขึ้น นั่นเองค่ะ แล้ว คนที่ปกป้องดูแลคุณอยากจะสื่อสารอะไรกับคน Random นี้คะ ก่อนไปนะคะ จงเขียนสิ่งที่เธอปรารถนา 10 ข้อในทุกๆวัน ฉันเป็น ฉันคือ ฉันได้รับ เช่น ฉันได้งานที่ จุดๆๆ เรียบร้อยแล้วในเดือนจุดๆๆ วันเดือนปีก็ได้ ถ้าคุณลงระบุวันเดือนปีแล้วคุณไม่คาดหวัง เขียนยังไงก็ได้ ให้คุณรู้สึกด้วย เขียนอย่างเดียวเราไม่รู้สึกไม่ได้นะคะ เขียนข้อนึงปุ๊บนึกถึงภาพนั้นแล้วก็ยิ้มกับมันให้ได้เยอะที่สุด ไม่ว่ามันจะคือเรื่องอะไรนะ จงทำความฝันของเธอให้กลายเป็นจริง ทุกอย่างมีลงก็มีขึ้นเสมอ จงมีวินัยในสิ่งที่เธอทำอยู่ เอาละ โดนแล้ว ความโกรธคือหน้ากากของความกลัว เวลาคนมายืนว่าเราอะเสียงดังอะเขากลัวนะคะ ถึงเวลาเปลี่ยนแปลง ที่ไม่ได้แปลว่าแปรงสีฟันนะคะ อาจจะเป็นบางอย่างก็ได้นะ ที่คุณรู้ตัวเองอยู่แล้ว เช่นการอาลัยอาวรณ์อยู่ตรงนี้ เธอไม่ได้อยู่คนเดียว จงใช้ชีวิตด้วยความรักเหมือนที่คุณเป็นเลยหมายเลข7นี่คือ ชีวิต ที่มีความสุขของคุณนั่นเองนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ